สำหรับขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการสมัคร PayPal นะครับสำหรับ PayPal นี้นะครับเป็นธนาคารออนไลน์นะครับที่สามารถนะครับใช้ได้ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับเงินเข้าหรือว่าการจ่ายเงินออกนะครับธนาคารออนไลน์ PayPal เนี่ยนะครับทั่วโลกหรือว่าทุกประเทศนะครับสามารถใช้ได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อของออนไลน์นะครับหรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยสามารถจ่ายเงินผ่านช่องทางนี้ได้นะครับสำหรับประเทศไทยเรานะครับจะขึ้นตรงนะครับกับสาขาที่ประเทศของสิงคโปร์นะครับก็จะสังเกตว่านะครับ PayPal เนี่ยจะมีภาษาไทยด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เราจะใช้นะครับในการทำธุรกิจออนไลน์นะครับของเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มี K-Web Shopping Card แล้วนะครับก็ให้ทำตามผมได้เลยนะครับตรงนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการสมัคร PayPal กันนะครับเอาล่ะอันดับแรกเลยนะครับก็ให้ท่านนะครับมาเข้าที่เว็บไซต์นะครับ เนี่ยฮะดูวงตรงนี้นะครับ www.paypal.com นะครับ /th ด้วยนะครับ ต้องใส่ th หรือว่า Thailand นี้ด้วยนะไม่งั้นนะครับ PayPal เนี่ยจะไม่แสดงเป็นภาษาไทยนะครับเอาล่ะเมื่อใส่มาแล้วนะครับก็ enter เข้ามาเลยนะครับเมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ PayPal แล้วนะครับก็ให้ท่านนะครับมาคลิกที่สมัครสมาชิกนะครับ1ครั้งนะครับคลิกเลยครับ โอเคนะครับเมื่อคลิกมาแล้วนะครับสังเกตว่านะครับจะมี2ปุ่มนะครับฝั่งด้านซ้ายกับฝั่งด้านขวานะครับให้เราเลือกเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าเราจะควรสมัครฝั่งไหนดีนะครับ สำหรับฝั่งด้านซ้ายนะครับจะเป็นซื้อสินค้าด้วย PayPal นะครับแล้วก็ฝั่งด้านขวานะครับก็คือการชำระเงินด้วย PayPal นะครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นการสมัครหรือว่าการเปิดบัญชี PayPal ในรูปแบบของประเภทของบริษัท หรือว่าในนามของการทำธุรกิจนะครับประเภทในนามของบริษัทนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้เราจะใช้ในรูปแบบของประเภทบุคคลนะครับหรือว่าบุคคลทั่วไปนั่นเองเราจะต้องมาสมัครแบบฝั่งซ้ายนะครับก็คือการซื้อสินค้าด้วย PayPal นะครับก็ให้คลิกที่เริ่มใช้งาน1ครั้งได้เลยครับคลิกเลยครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการกรอกข้อมูลแล้วนะครับก็ให้ท่านนะครับใส่อีเมลนะครับของท่านได้เลยนะครับตรงนี้ผมเองก็แนะนำนะครับให้ท่านใส่ใช้นะครับ Gmail นะครับในการสมัคร PayPal นะครับก็ใส่อีเมลของท่านได้เลยนะครับเมื่อใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็ตั้งค่ารหัสผ่านนะครับรหัสผ่านเนี่ยเขาบอกว่ารหัสผ่านของคุณต้องมีอักขระอย่างน้อย8ตัวนะครับรหัสผ่านของคุณต้องมีตัวเลขหรือว่าสัญลักษณ์อย่างน้อย1ตัวด้วยนะครับตรงนี้ผมเองก็แนะนำนะครับว่าขึ้นต้นให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษอาจจะเป็นชื่อเล่นหรือชื่อจริงก็แล้วแต่นะครับมันจะได้จำได้ง่ายนะครับอย่างของผมก็จะใส่เข้าไปจากนั้นนะครับก็แนะนำเพิ่มเติมนะครับให้เป็นตัวเลขนะครับตามด้วยตัวเลขนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ โอเคเมื่อใส่แล้วนะครับก็ป้อนอีกครั้งนะครับเพื่อยืนยันนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าหากว่าป้อนนะครับเป็น รหัสผ่านนะครับที่2ช่องเนี่ยเหมือนกันนะครับมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นเครื่องหมายกากบาทนะครับหรือว่าเป็นเครื่องหมายตกใจลักษณะประมาณนี้นะครับก็แสดงว่าผิดนะครับแสดงว่าผิดตรงนี้ก็ให้ท่านใส่ให้ถูกด้วยนะครับ เนี่ยฮะก็จะถูกลักษณะแบบนี้นะครับถ้าหากว่าใส่ถูกแล้วนะครับท่านก็คลิกที่ดำเนินการต่อได้เลยสำหรับท่านใดนะครับที่มี ชุดข้อความรูปภาพนะครับขึ้นด้านล่างตรงนี้ท่านก็ใส่ข้อความรูปภาพนะให้ครบได้เลยนะครับแล้วก็คลิกที่ดำเนินการต่อนะครับตรงข้อความรูปภาพตรงนั้นนะครับแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็สังเกตดีๆนะครับว่าควรใส่ตามภาพแบบไหนนะครับ ก็คลิกที่ดำเนินการต่อได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมเลื่อนหน้าลงนิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการกรอกข้อมูลแล้วนะครับก็ให้ท่านใส่ชื่อเข้าไปได้เลยนะครับชื่อนามสกุลนะครับวันเดือนปีตรงนี้สามารถใส่เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับแต่สำหรับผมเองนะครับก็แนะนำนะครับให้ตั้งเป็น PayPal ภาษาอังกฤษนะครับหรือใครจะใส่เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับผมก็จะตั้งเป็นภาษาอังกฤษของผมนะครับท่านก็ใส่ชื่อของท่านนะครับเมื่อใส่แล้วนะครับก็วันเดือนปีเกิดนะครับใส่ให้ครบนะครับ ตรงคศนะครับตรงนี้ผมแนะนำให้เป็นคศนะไม่ใช่พศนะครับตรงประเทศที่ถือนะครับก็เป็นไทยแลนด์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับก็ใส่ที่อยู่ปัจจุบันนะครับที่ท่านอยู่เลยนะครับ อย่างของผมก็จะใส่เข้าไปนะครับ จังหวัดนะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับท่านก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อท่านเองกรอกข้อมูลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็ติ๊กถูก1ครั้งนะครับจากนั้นก็คลิกที่ยอมรับแล้วก็เปิดบัญชีได้เลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อมาถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับจะเป็นการเชื่อมโยงบัตรเครดิตนะครับหรือว่าบัตรเดบิตเพื่อซื้อสินค้าด้วย PayPal นะครับ ตรงนี้นะครับผมเองต้องบอกทุกท่านนะครับที่กำลังทำตามวิดีโอของผมอยู่นะครับ ตรงนี้เราแนะนำให้ใช้ K-Web Shopping Card เท่านั้นนะครับ K-Web Shopping Card นะ K-Web Shopping Card เนี่ยไม่ใช่เลขหน้าบัตรของบัตร ATM นะครับ ตรงนี้ย้ำอีกครั้งนะฮะบัตร ATM เนี่ยมันคือบัตรประเภทบัตรเดบิตนะครับไม่ใช่บัตรเครดิตนะเราจะต้องไปใช้ K-Web Shopping Card เพราะว่ามันคือบัตรเครดิตเสมือนนั่นเองนะครับทีนี้ไปเอาที่ไหนนะครับจำได้ใช่ไหมครับที่ทุกท่านนะครับได้ตั้งค่า K-Web Shopping Card มาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ให้ไปที่เว็บไซต์นะครับ โดยพิมพ์เข้ามาที่ www กสิกรแบงค์นะครับ .com/th เหมือนเดิมนะครับเนี่ยท่านก็คลิกกด enter เข้ามาเลยนะครับทีนี้มันก็จะขึ้นเป็นเว็บไซต์ของ ธนาคารกสิกรนะครับท่านก็คลิกที่ K-Cyber นะครับเพื่อเข้าระบบนะครับคลิก1ครั้งได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับจำรหัสผ่าน user แล้วก็รหัสผ่านตรงนี้ได้ใช่ไหมครับท่านก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับ อย่างของผมก็จะกรอกของผมนะครับ โอเคเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับท่านก็คลิกที่เข้าสู่ระบบนะครับแต่สำหรับท่านใดนะครับที่คลิกเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย มีปัญหาก็คือจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับตรงนี้ผมย้ำนะครับว่าท่านห้ามเข้ารหัสเกิน3ครั้งนะครับไม่งั้นระบบของกสิกรเนี่ยเขาจะล็อกนะฮะเขาจะล็อกแล้วท่านจะไม่สามารถเข้าระบบได้นะครับตรงนี้ท่านเองจะต้องจำ user แล้วก็ password ของท่านดีๆนะครับ ก็คลิกเข้าสู่ระบบเลยครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาคลิกที่ K-Web Shopping Card นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะคลิกบวกขึ้นมานะครับเนี่ย แล้วทีนี้นะครับเราก็มาคลิกที่ดูรายละเอียดบัตรนะครับ เพื่อที่เราจะเอา K-Web Shopping Card นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ก็ใส่ OTP นะครับที่ได้รับทาง SMS นะครับ ก็กรอกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกที่บัตรของเรานะครับ เราใช้บัตรตัวไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ แต่ละคนเนี่ยจะมีบัตร K-Web Shopping Card ก็แค่ใบเดียวนะครับ อย่างกรณีของผมนะครับก็จะเลือกมา 1 ใบนะครับสำหรับของผมเนี่ย ที่เห็นนะครับขึ้นเป็น 2 ชื่อตรงนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าของผมได้มีการสมัครบัตรใหม่นะครับ ก็คือการกดคลิกที่เมนูสมัครบริการตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะได้บัตรใหม่นะครับ ตรงนี้ผมเองทำเป็นตัวอย่างให้เฉยๆนะครับ ท่านเองก็ให้เลือกบัตรของท่านได้เลยนะครับ ที่ตั้งค่าตามวิดีโอก่อนหน้านี้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ท่านก็เลือกเลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็จะเห็นใช่ไหมครับ เป็นเลขที่บัตรเห็นไหมฮะ แล้วก็ชื่อผู้ถือบัตรนะครับ ตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยไหมนะครับ ดูดีๆนะครับ แล้วก็เลข CVV นะครับ แล้วทีนี้ก็จะเป็นวันหมดอายุนะครับ ตรงนี้วันหมดอายุตรงนี้จะเป็นเดือนกับ ปีนะครับ ทีนี้นะครับก็ให้ท่านก๊อปตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะครับ ก็คือเลขที่บัตรนะครับ ก็ลากแถบดำนะครับ แล้วก็กด Ctrl C นะครับคือการ Copy นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าเว็บ PayPal เหมือนเดิมครับ จากนั้นก็วางได้เลยนะครับ ก็ลบเครื่องหมายขีดขีดออกด้วยนะครับ ลบออกเลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็ วันหมดอายุนะครับตรงนี้จำได้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้นะครับ ท่านก็ไปเปิดที่ K เว็บเหมือนเดิมนะครับ ก็กลับมาที่เว็บเดิมครับ เนี่ยฮะวันหมดอายุนะครับ ท่านก็ดูครับเท่าไหร่นะครับแล้วทีเนี้ยเมื่อรู้แล้วนะครับ เดือนที่เท่าไหร่ท่านก็ มาใส่เข้าไป ท่านก็มาใส่เข้าไปนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะใส่ประมาณนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น 4 ตัวนะครับ4ตัวเลขนะครับ4ตัวเลขก็จะเป็นเดือนก่อนนะครับ เดือนก็ 2 หลัก แล้วก็ปีก็ 2 หลักเช่นกันนะครับ แล้วทีนี้นะครับ CVV นะครับ CVV ดูตรงไหนนะครับ อันนี้ไม่ใช่เลขบัตร ATM นะ บอกก่อนย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่เลขหน้าบัตร ATM นะครับ ก็มาที่ K-Web Shopping Card เหมือนเดิมครับ ไปดูครับ ไปดู เนี่ยฮะ K-Web Shopping Card ครับ CVV เห็นไหมครับ เราก็ copy ไปเลยนะครับ 3 ตัวนี้นะครับ แล้วก็วางครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของบัตรเครดิตนะครับ ตรงเนี้ยเราก็คลิกเชื่อมโยงบัตรได้เลยนะครับ แต่ย้ำอีกครั้งนะครับ ในบัญชีของท่านเนี่ยจะต้องมีเงินก่อนนะ ไม่งั้นมันจะคลิกไม่ไปนะครับ หรือถ้าเกิดนะครับ คลิกไปแล้วเนี่ย มีการแจ้งเตือนนะครับ ท่านก็ดูดีๆว่าตัวเลขไหนผิดไหมนะครับ อย่างเช่น ปีนะครับ แล้วก็ CVV นะครับ ผิดไหมต้องเอาข้อมูลของ K-Web เท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งนะ ข้อมูลของ K-Web เท่านั้นนะครับคลิกเชื่อมโยงบัตรครับ โอเคนะครับหลังจากที่ทุกท่านนะครับได้ดำเนินการกรอกข้อมูลนะครับกับทาง PayPal เนี่ยแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผูกบัตรแล้วเรียบร้อยนะครับทีเนี้ยเราก็จะมี PayPal เนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าต่างลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งหน้าต่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของเว็บไซต์ของ PayPal เขาก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดนะครับท่านใดที่มีหน้าเว็บแบบนี้ไม่เหมือนกันนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจทีนี้สังเกตนิดนึงนะครับในเรื่องของ SMS นะครับที่ส่งเข้าไปนะครับสังเกตในมือถือของท่านนะครับท่านเองจะโดน ค่าชำระเงินนะครับประมาณ30กว่าบาทนะครับประมาณ30กว่าบาท ค่าชำระเงินตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นการดึงเงินนะครับเป็นการดึงเงินเป็นค่าผูกบัตรนั่นเองนะครับ ค่าผูกบัตรในเรื่องของการผูกบัตรว่าบัตรของเราเนี่ยใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับตรงนี้ PayPal เขาก็จะดึงไปนะครับประมาณ30กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับไม่แพงเนาะทีนี้นะครับทำอะไรต่อนะครับก็ให้ท่านครับเลื่อนเมาส์นะครับมาที่ตรงนี้ฮะไปที่บัญชีของคุณนะครับคลิก1ครั้งได้เลยนะครับคลิกเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับทีนี้สังเกตนะครับ เราก็จะเข้าสู่ระบบของ PayPal แล้วแหละนะครับทีนี้นะครับก็จะให้ทุกท่านนะครับ ดำเนินการนะครับก็ดูตรงข้อความแจ้งเตือนตรงนี้ครับ ให้คลิกนะครับยืนยันที่อยู่อีเมลนะครับแล้วก็ตั้งค่าเพื่อความปลอดภัยนะครับตรงนี้เดี๋ยวให้ท่านทำตามผมได้เลยนะครับอันดับแรกเราก็คลิกที่ยืนยันที่อยู่อีเมลก่อนนะครับก็คลิก1ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับท่านเองก็อ่านนะครับขั้นตอนที่1ไปที่อีเมลครับเขาบอกให้เราเนี่ยไปเข้าที่อีเมลของเรานะครับเราก็ไปเช็คที่อีเมลของเราครับขั้นตอนที่2นะครับคลิกปุ่มยืนยันอีเมลนะครับคลิกปุ่มยืนยันอีเมลในอีเมลของ PayPal ที่ส่งเข้าไปนะครับคลิกที่นี่ถ้าปุ่มไม่ปรากฏนะครับตรงเนี้ย ไปเช็คที่อีเมลก่อนครับว่ามีไหมนะครับเราก็ไปที่อีเมลของเราได้เลยครับอย่างของผมก็ใช้ Gmail นะครับผมก็จะเข้าไปที่ Gmail ของผมนะครับ อย่างของผมนะครับก็จะเป็น Gmail นะครับผมก็จะล็อกอินเข้ามานะครับที่ mail google.com นะครับก็จะเป็นGmail นะครับเนี่ยฮะ ทีเนี้ยนะครับก็สังเกตนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน2อีเมลนะครับที่มาจาก PayPal นะครับก็อันแรกเนี่ยคงจะเป็นการยืนยันนะครับคลิกเข้ามาดูนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะจะเป็นการยืนยัน confirm อีเมลแล้วนะครับแล้วก็ คลิกอีกเมลฉบับหนึ่งก่อนละกันนะครับก่อนที่จะ confirm นะอันนี้ผมทำให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกว่าคุณเพิ่มบัตรนะครับใน PayPal แล้วเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบัตรเครดิตหรือ K-Web ที่เราผูกเข้าไปนะครับทีนี้ก็กลับไปที่อีเมลเดิมนะครับเนี่ยอีเมลเนี้ยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีอีเมลแบบนี้นะครับก็คลิกที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยปุ่ม yes ตรงนี้นะครับก็คลิกได้เลยนะครับแต่สำหรับท่านใดนะครับที่ไม่เจออีเมลนะครับ การแก้ปัญหาก็ง่ายๆครับให้ท่านกลับไปที่PayPal เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมกลับไปให้ดูนะครับ เนี่ยฮะเมื่อเรากลับมาที่นี่นะครับก็ให้คลิกตรงปุ่มตรงนี้นะครับคลิกที่นี่ถ้าปุ่มไม่ปรากฏในอีเมลนะครับแต่ถ้าหากว่าคลิกแล้วนะครับไม่เจออีกนะครับก็ให้ท่านครับ มาคลิกตรงนี้เลยนะครับคุณสามารถขอให้ส่งหมายเลขนะครับหมายเลขยืนยันเนี่ยให้คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ผมเองได้บอกสำหรับคนที่มีปัญหานะครับเดี๋ยวกลับไปที่อีเมลเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับเมื่อกลับมาตรงนี้แล้วนะครับก็ให้ท่านนะครับคลิกที่ปุ่มเย็ดตรงนี้เลยนะครับเพื่อยืนยันนะครับคลิก1ครั้งครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับทีนี้นะครับเราก็จะได้ใส่รหัสผ่านนะครับรหัสผ่าน PayPal จำได้ใช่ไหมครับที่เราตั้งไว้นะครับตอนที่เราสมัครนะครับก็ให้ท่านเองใส่รหัสผ่านของท่านได้เลยนะครับ อย่างของผมก็จะกรอกเข้าไปนะครับทีนี้ก็คลิกที่เข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อคลิกเข้าสู่ระบบแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยตั้งคำถามเพื่อความปลอดภัยนะครับกรณีที่เราลืมรหัสผ่าน PayPal นะครับตรงเนี้ยเราจะต้องจำดีๆนะว่าเราตั้งค่านะครับตั้งค่าคำถามเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับก็คลิกขึ้นมานะครับตรงนี้ไม่ต้องทำตามผมนะครับให้ท่านเองเลือกได้เลยนะครับว่าจะตั้งเป็นอะไรนะครับอย่างของผมก็จะตั้งนะครับเลือกเป็นคำถามที่1นะครับ เนี่ยตรงนี้ใส่คำตอบเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ แล้วก็คำถามที่2นะครับก็ให้เลือกได้เลยนะครับคำถามที่ไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับโอเคนะครับเมื่อท่านเองได้ตั้งค่าคำถามเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับก็ ให้ท่านนะครับคลิกที่ส่งได้เลย โอเคครับเมื่อคลิกแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็คลิกไปที่บัญชีของฉันนะครับ1ครั้งครับคลิกเลยครับ มันก็จะกลับนะครับเข้ามาสู่ในเรื่องของขั้นตอนนะครับในหน้า PayPal ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับในเรื่องของการยืนยันที่อยู่อีเมลนะครับทีนี้นะครับสิ่งที่ท่านต้องทำนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะครับ เป็นช่วงของท้ายๆวิดีโอนะครับตรงนี้นะครับให้ท่านเองเนี่ย เลื่อนเมาส์นะครับมาชี้ตรงข้อมูลบัญชีนะครับแล้วก็คลิกมาที่เชื่อมโยงหรือแก้ไขบัตรเครดิตนะครับคลิกตรงนี้1ครั้งครับคลิกได้เลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อคลิกมาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยสังเกตดีๆนะครับ จะเป็นขั้นตอนของการยืนยันบัตรของฉันแล้วแหละนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบัตรเครดิตก็คือ K-webshopping Card ที่เราผูกเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับให้ท่านเองคลิกที่ยืนยันบัตรของฉันนะครับคลิกเลยนะครับ1ครั้งนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็ให้ท่านนะครับ มาคลิกนะครับเพื่อยืนยันบัตรนะครับก็ให้คลิกที่ดำเนินการต่อได้เลยนะครับคลิก1ครั้งได้เลยครับ โอเคนะครับจากนั้นนะครับตรงนี้เขาก็จะแจ้งนะครับบอกว่าเราได้เรียกเก็บเงินนะครับ70 บาทนะครับเพื่อเป็น กรณีของการชาร์จเงินนะครับว่าบัตรของเราเนี่ยใช้ได้ไหมนะครับแล้วเขาก็แจ้งอีกว่านะครับ ตรงนี้เขาจะส่งนะครับเลข4หลักเนี่ยให้เรานะครับภายใน 2-3 วันนะครับ ขั้นตอนของการยืนยันบัตรหรือว่ายืนยันตัวตนของคุณเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน 1 2 3 ข้อ ให้ท่านอ่านดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับให้ท่านเองสังเกตที่ SMS นะครับใน มือถือของท่านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่โดนหักเงินนะครับ70 บาทแล้วนะครับ มันอาจจะมีนะครับรหัสผ่านที่ขึ้นต้นด้วย PP นะครับดอกจันแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ4หลักในลักษณะประมาณนี้ครับเป็นโค้ดนะครับเป็นโค้ดตรงนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนของการยืนยันบัตรนะครับเป็นขั้นตอนของการยืนยันตัวเลข4หลักนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อตรงนี้เราโดนหักเงินไปแล้ว70 บาทนะครับ ก็ให้ท่านนะครับเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิกที่เชื่อมโยงหรือแก้ไขบัตรเครดิตตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็ให้ท่านนะครับคลิกที่ป้อนรหัสผ่านนะครับ หรือว่าป้อนรหัส PayPal ตรงนี้เป็นตัวเลข4หลักนะครับ ที่เราโดนหักเงินหรือว่าชาร์จเงินไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้สังเกตดีๆนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มนะครับโอเคนะครับสำหรับขั้นตอนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการกรอกตัวเลข4หลักนะครับ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนนะครับ ในกรณีที่ เราได้ผูก K-Web เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยนะครับสำหรับรหัสตัวเลข4หลักนี้นะฮะคำถามว่าเอามาจากไหนนะครับ ให้ท่านเองเนี่ยสังเกตที่มือถือของท่านนะครับ จะมี SMS ส่งมานะครับจาก KBank หรือว่ากสิกรของเรานั่นเองนะครับ ส่งมาปุ๊บนะครับก็จะเป็นข้อความนะครับที่เขียนว่าชำระเงินแล้วเนี่ย70 บาท แล้วก็จะมีนะครับข้อความที่เขียนต่อด้วยว่า PP ดอกจันแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ4หลัก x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  แล้วก็โค้ดเนี่ยนะฮะ4หลักตรงเนี้ยให้ท่านเองไปดูที่มือถือแล้วก็เอาตัวเลข4หลักเนี่ยมากรอกเข้าไปนะครับ ดังตัวอย่างนะครับที่ผมเองได้แสดงให้เห็นนะฮะในวิดีโอนี้นะครับเป็นตัวอย่างได้รับทาง SMS นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยไม่ได้รับนะครับให้ท่านเองเนี่ย1ครับไปเช็คที่ K-Web กสิกรว่าตั้งชื่อย่อบัญชีเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยตรงกันไหมนะครับตรงกันกับ PayPal ในการสมัครไหมนะครับถ้าหากว่าตรงโอเคนะครับก็รอนะฮะรอปกติแล้วนะฮะ SMS เนี่ยจะส่งเข้ามาเนี่ย โดยทันทีเลยในขณะที่เรากดยืนยันบัตรไปแล้วนะครับก็จะส่งเข้ามานะฮะก็จะไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับไม่เกิน1ชั่วโมงทีนี้ถ้าหากว่าเกินจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้รับข้อความเลยเนี่ยท่านก็อาจจะรอ 2-3 วันทำการนะฮะเป็นอย่างต่ำ 2-3 วันทำการทีนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรารอแล้วแต่ว่าไม่ได้รับข้อความทาง SMS นะครับทีนี้ ตรงนี้เนี่ยให้ท่านเองติดต่อพี่เลี้ยงนะครับว่ามีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับโอเคนะครับสำหรับขั้นตอนตรงนี้เนี่ยผมเองก็จะกรอกเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าผมเองได้รับรหัสทาง SMS แล้วนะครับ ของผมก็จะกรอกนะครับ เนี่ยฮะเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็คลิกที่ยืนยันบัตรได้เลยนะครับโอเคนะครับทีนี้นะฮะเมื่อเรากรอกเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับสำหรับใครที่ได้รับรหัสแล้วก็กรอกตัวเลขถูกนะครับเขาก็จะมีข้อความนะครับที่ขึ้นมาให้นะครับบอกว่ายินดีด้วยบัตรของคุณได้รับการยืนยันแล้วขณะนี้นะครับแล้วก็เขาก็จะบอกว่า ขอบคุณนะเมื่อยืนยันบัตรแล้วนะครับ คุณได้เพิ่มวงเงินนะครับในบัญชีสมาชิกการยืนยันของ PayPal เราจะคืนเงินนะครับที่เรียกเก็บทั้งหมดใน PayPal ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ก็เงินที่เรียกเก็บก็คือเงิน 70 บาทนะครับที่ทดลองในการชาร์จเงินแล้วนั่นเองนะครับ ก็อาจจะรอสัก 1 วันทำการนะครับ ตรงเนี้ยไม่ต้องรอนะครับ เพราะว่าเราได้ยืนยันแล้วเรียบร้อยให้คลิกที่ปิดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ดำเนินการยืนยันบัตรแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวให้ท่านเองนะครับมาเช็คอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ โดยเอาเมาส์มาชี้ตรงข้อมูลบัญชีนะครับเราก็คลิกตรงเชื่อมโยงหรือแก้ไขบัตรเครดิตนะครับ ให้คลิกตรงนี้นะฮะหนึ่งครั้งเลยนะครับ ทีนี้เห็นไหมฮะตรงบัตรของเราเนี่ยนะครับ ดูตรงฝั่งขวามือนะครับ ตรงเมาส์ของผมชี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่มีในเรื่องของข้อความนะครับ ที่เขียนว่ายืนยันบัตรหรือว่าป้อนเลขบัตรแล้วเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยท่านเองก็สบายใจได้ว่าบัตรของท่านเนี่ยนะครับได้ทำการยืนยันแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะฮะขั้นตอนของการสมัคร PayPal ตรงนี้เนี่ยก็ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะครับ ในกรณีตรงนี้นะครับ ท่านเองก็พร้อมแล้วฮะในการที่จะไปสมัครธุรกิจ GDI นะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ผมเองก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ให้ท่านไปดำเนินการในขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ